ผมเชื่อว่าหลายๆ คนที่ทำสวนต้องเป็นคนประเภทที่ชอบหาอะไรมาปลูกอยู่ตลอดใช่ไหมครับ พวกเราก็เหมือนกัน แล้วยิ่งบรรยากาศดีๆ แบบนี้ด้วยกำลังเหมาะเลยครับ พวกเรามีอิฐประสานเหลือใช้ เลยจะเอามาทำเป็นบ่อปลูกต้นไม้ มุมเล็กๆ มุมนี้ซะหน่อยครับ พิมพ์เขาได้ต้นแบล็คเบอร์รี่มาใหม่ด้วย ต้นสวยมากครับ เดี๋ยวครั้งนี้จะบำรุงดูแลอย่างดีเลย เมื่อก่อนตอนเราทำสวนใหม่ๆ เคยเอามาลองปลูก แต่ตอนนั้นยังไม่มีประสบการณ์ ก็ไม่สำเร็จนะครับ รอบนี้ก็เลยจะมาแก้มือ รับรองว่าครั้งนี้ได้กินแน่นอนครับ ยังไงก็ฝากทุกคนเอาใจช่วยพวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆ ส่วนผักอื่นๆ ที่เราปลูกไปก่อนหน้านั้น ตอนนี้ก็กำลังโตสวยเลยครับ ที่สวนของเราร่มรื่นอากาศดีที่สำคัญเงียบสงบมากครับทุกคน แต่ก็ไม่เหงานะครับ พวกเราเลี้ยงน้องหมาน้องแมวหลายตัว แต่ละตัวซนๆ ทั้งนั้นเลยครับ ช่วงนี้กิจกรรมทำสวนส่วนใหญ่ของพวกเราก็จะวนเวียนอยู่แต่กับพืชผักผลไม้นะครับ ผักก็กำลังโต ผลไม้ก็ออกผลเยอะมาก เหนื่อยหน่อย แต่ผมว่ามันทำให้รู้สึกสบายใจมากๆ เลยครับ วันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ